Twin Flame เมื่อหัวใจทั้งสองคือต้นกำเนิดเดียวกัน นิลยา Law Attraction นะคะ อันนี้ก็คือซีรีส์คู่รัก 5 แบบ วันนี้จะมาถึงแบบที่ 4 นะคะ นั่นก็คือ Twin Flame เมื่อหัวใจสองดวงคือต้นกำเนิดเดียวกัน ทำไมรักนี้ถึงเจ็บแต่ก็ลืมไม่ลง คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณรักใครสักคนโดยไม่มีเหตุผล เขาเดิน คุณและเขาเนี่ยเดินจากกันไปหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่คุณล้ม เขากลับปรากฏในหัวใจโดยที่ไม่ต้องเจอ รักแบบนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ เพราะนี่คือ Twin Flame หรือเปลวไฟคู่ ความสัมพันธ์ที่ทั้งหลอมรวมและแยกออกเพื่อการตื่นรู้นั่นเอง Twin Flame คืออะไร Twin Flame ก็คือพลังงานดวงวิญญาณเดียวกันที่ถูกแยกออกเพื่อไปเรียนรู้เติบโตแล้วก็กลับมาหากัน อาจจะในชาติภพใดชาติภพหนึ่งก็ได้ เขาไม่ใช่คู่ชีวิตธรรมดา แต่เป็นครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ ความสัมพันธ์นี้มักจะเต็มไปด้วย แรงดึงดูดที่ลึกแล้วก็แรงอย่างไร้เหตุผล ความเข้าใจที่เกินคำพูด การกระตุ้นบาดแผลลึกในหัวใจ จะมีการพลัดพรากซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้แต่ละฝ่ายเติบโต สัญญาณว่าคุณอาจจะเจอ Twin Flame คืออะไร เจอกันครั้งแรกเนี่ยก็เหมือนจำกันได้นะคะจำได้มากกว่าที่จะรู้จัก คุณอาจจะไม่รู้จักหรอกว่าเขาเป็นใคร แต่คุณเหมือนคุ้นๆ จำในบางอย่างของเขาได้ เช่นแววตา เหมือนกระจกสะท้อนเงาในตัวคุณ ทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่าง รักกันแบบเจ็บ แต่ก็ลึก อยู่ด้วยกันแล้วพัง แต่ถ้าอยู่ห่างกันก็เหมือนจะขาดใจ มักจะมีช่วงของ separation แล้วก็ reunion สลับกันไป การแยกห่าง การกลับมาคืนดีสลับกันไปเป็นประจำ Twin Flame ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะอยู่คู่กันเสมอไป แต่อยู่เพื่อปลุกความรักที่แท้จริงภายในตัวคุณ ตัวอย่างจริงของ Twin Flame นะคะ อันนี้จะมีอยู่เคสหนึ่ง เอาเป็นว่าเคสที่หนึ่งเนี่ย เจอในช่วงเวลาวิกฤต เขาเจอกันในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤต หญิงสาวคนหนึ่งเพิ่งผ่านการหย่าร้าง และเธอพบเขาในต่างประเทศ เขาเป็นเหมือนคนที่เหมือนรู้จักกันมาก่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนรู้จักกันมาเป็นร้อยๆปีเลยทีเดียว แต่เขากลับมีคู่แล้ว และเธอก็รู้ว่าเขาไม่ใช่ของฉัน แต่เขาก็คืออีกครึ่งหนึ่งในตัวฉันนั่นเอง เคสที่2นะคะแยกจากกันโดยไม่มีเหตุผล มีการแบบเหมือนคุยกันทุกวันเหมือนเป็นดวงจิตเดียวกันอยู่แล้วแต่วันหนึ่งเขาก็หายไป ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักแต่เพราะทั้งคู่ยังไม่พร้อมที่จะรักแบบตื่นรู้ Twin Flame เนี่ยเป็นการสร้างเพื่อรักหรือเพื่อรู้นะคะ จะมีความเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยก็คือ Twin Flame มีคนแบบคิดว่า Twin Flame จะต้องเป็นคู่แท้ที่ลงเอยกันเสมอแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะว่า Twin Flame เนี่ยคือผู้ปลุกวิญญาณ ไม่ใช่ผู้ครอบครองชีวิต เขาจะมากระตุ้นในเรื่องของความกลัวบางอย่างนะคะกระตุ้นอีโก้ในจิตใจอาจจะเป็นความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดในจิตใจคุณกลัวอะไรลึกๆนะคะกลัวในเรื่องของอะไร ความขาดแคลนนะคะกลัวในเรื่องของ ความเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้าง แล้วก็เขาจะกระตุ้นให้ คุณเกิดความกล้าหาญนะคะ ความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในใจเขาจะมากระตุ้นให้คุณแบบกล้าทำในบางสิ่ง การตื่นรู้เพื่อคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเอง บางคู่ก็อาจจะลงเอยกัน แต่บางคู่ การลงเอยไม่ได้หมายความว่าอยู่ด้วยกันนะคะจะเป็นการลงเอยใน หัวใจของกันและกันมากกว่า จะเยียวยาความรักแบบ Twin Flame ได้อย่างไร เลิกไล่ตามคำว่าต้องอยู่ด้วยกันนะคะเพราะ Twin Flame บางคู่เนี่ยเกิดมาเพื่อให้คุณรู้จักรักตัวเอง ยอมรับว่าเขาอาจจะไม่กลับมา แต่วิญญาณของคุณไม่เคยพรากจากกัน ตั้งเจตจำนงใหม่หากเรากลับมาพบเจอกันอีกขอให้เป็นไปด้วยการตื่นรู้ไม่ใช่ความกลัว และหากเราจะไม่พบกันอีกขอให้พลังรักที่ฉันมีต่อเขาส่งฉันไปสู่ความรักที่คู่ควร รักแท้ที่คู่ควรนะคะ บางที ถ้าเราเจ็บจาก Twin Flame ไม่สมหวังใน Twin Flame เราสามารถก้าวไปสู่คู่แบบ Quantum Match ได้นะคะ Quantum Match Quantum Match เนี่ยคืออะไรเราจะมาเรียนรู้กันใน EP หน้า นะคะ คุณจะได้เรียนรู้ว่าแยก Twin Flame ออกจากคู่กรรมหรือแค่แรงดึงดูด วิธีเยียวยาความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ในหัวใจ แต่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเนี่ยทำยังไง ปรับพลังงานภายในให้รักที่คู่ควรแล้วก็ปลอดภัยเข้ามาแทน พบกันในตอนหน้านะคะ Quantum Match คู่รักพลังสูงที่คุณสร้างได้ด้วยตัวเอง The Law of Attraction นะคะ เราภูมิใจที่สุดที่จะนำเสนอคอร์ส Law of Attraction ดึงดูดรักแท้เพื่อเตรียมสำหรับ Soulmate Twin Flame Reunion นั่นเอง คอร์สนี้เหมาะสำหรับใคร 1. คนที่มี Soulmate หรือ Twin Flame หรือคู่รักทั่วไปก็ตามที่ต้องการพัฒนาจิตวิญญาณ เทคนิควิธีสร้างความสุขในชีวิตคู่ สั่งจิตให้เขารักเราตลอดไป ด้วยกฎของแรงดึงดูดนั่นเอง 2. คู่ Soulmate Twin Flame หรือ คู่รักที่อยู่ในช่วงของการ separation แยกห่าง เลิกรา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้กลับมา คืนดี สั่งจิตให้เขารักและเห็นคุณค่าของคุณคนเดียวตลอดไป 3. เหมาะสำหรับคนโสดที่ต้องการที่จะดึงดูด Soulmate Twin Flame หรือคนรักที่ดีที่สุด Perfect Match และการแต่งงาน หรือคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข และ คุณเป็นผู้เลือกนั่นเอง 4. สำหรับผู้ที่มีปัญหาอุปสรรคในความรักที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักทางไกล ต่างวัยต่างชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรม ถ้าสนใจคอร์สนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาเพื่อรับราคาพิเศษสุดๆสำหรับ การเปิดคอร์สใหม่นะคะ แล้วก็ลดพิเศษอีกสำหรับผู้ที่ติดตามนั่นเอง ติดต่อได้ที่ LINE และ WhatsApp ตามหมายเลขนี้เลย The Law of Attraction